ว้าวอมยิ้มมันต้องอร่อยอย่างแน่นอน ฉันก็ได้อมยิ้มเหมือนกันแต่มันใหญ่มาก ใหญ่งั้นเหรอดูของฉันก่อนสิใหญ่กว่าจานซะอีกเจ๋งไปเลย สาวๆฉันคิดว่าฉันกำลังตกหลุมรักละ เห็นมะมันสวย อืมงั้นฉันขอเป็นคนแรกละกัน ฉันก็โชคดีเหมือนกัน อมยิ้มไม่ใช่แค่อร่อยนะยังสนุกอีกด้วย แม้ว่าการเล่นกับมันไม่เจ๋งเท่าการเลีย น่าเสียดายที่มันเล็กมากมันจบอย่างรวดเร็วเลย โมนิก้าเธอเริ่มกินได้แล้ว ด้วยความยินดี แต่ฉันจะไม่แค่เลียฉันจะทำอะไรที่เจ๋งกว่านั้น ตอนนี้ฉันไม่ได้มีแค่อมยิ้มอันเดียวแล้วฉันมีอมยิ้มเล็กๆอีกหลายอันเลย ไม่สนุกกันเหรอ ฉันสามารถกินมันได้นานขึ้นและมีความสุขมากขึ้นเห็นมะ โอ้มันอร่อยมากเลย โอ้เธอมีความคิดที่ดีมากเลย ฉันก็อยากได้ขนมเพิ่มอีกสักชิ้นนะ อยากกินจังเลย ฉันกินหมดแล้ว งั้นก็ลูซี่ถึงเวลากินแล้ว แปลกจังเลยมีบางอย่างผิดปกติกับเธอ ดูเหมือนว่าเธอตกหลุมรักอมยิ้มเข้าแล้วจริงๆหมายความว่าตอนนี้มันเป็นของเราแล้ว นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ใครอนุญาตให้เธอแตะต้องขนมของฉันน่ะ แล้วเข้าเอาคืนมาเลยนะพวกขี้ขโมย เคทฉันบอกว่าเอาคืนมายังไงล่ะ สาวๆฉันต้องใช้เวทมนต์เพื่อให้อมยิ้มกลับมาเหมือนเดิมละ โอ้ที่รักของฉัน ตอนนี้จะไม่มีใครแตะต้องเธอได้อีกแล้วอย่าแม้แต่มองอมยิ้มของฉันนะมันเป็นของฉันคนเดียว ตะกล่าเอ้ยเธอต้องแบ่งมันกับเพื่อนของเธอสิ โอ๊ยแปลกจังเลยมันติดนะ แล้วทำไมล่ะฉันไม่ได้หนาวนี่ฉันว่ามันคงหวานเกินไปอ้า และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอเมื่อเธอโลภ ฉันบอกเธอแล้วดูสิว่าตอนนี้เรามีอมยิ้มอีกเยอะเลย เยี่ยม สาวๆ ฉันมีหนอนเต็มถังเลยเจ๋งมากเลยใช่ไหมะ ฉันไม่มีถังแต่ก็ไม่เลวเหมือนกัน ส่วนฉันมีหนอนแค่ตัวเดียวเอง สาวๆ ฉันอนุญาตให้พวกเธออิจฉาฉันนะ ทำไมต้องอิจฉาด้วยล่ะ ฉันก็มีของอร่อยเหมือนกัน ถึงจะมีแค่ตัวเดียวแต่ก็ฉันสามารถทำอะไรกับมันได้ด้วยนะ เธอรู้มะเขาใช้หนอนตกปลาล่ะ ฉันสงสัยจังว่าจะจับอะไรได้นะ คอยดูแล้วกัน สาวๆ อย่าส่งเสียงดังนะ อย่าทำให้ปลาตกใจล่ะ ได้แล้ว ฉันจับได้แล้วล่ะ โอ้เห็นไหมมันคือปลาจริงๆด้วย แต่ฉันจับเยลลี่ปลาได้ด้วยเยลลี่หนอน และมันเจ๋งกว่าเยอะเลย ปลาตัวนี้สีสันสดใส หวานและก็อร่อยมาก งั้นก็แกกินหนอนของฉันไปแล้ว ฉันจะกินแกแล้วกันเจ้าปลา โอ้พระเจ้าเจ๋งจังเลย แน่นอนฉันโชคดีมากเลยนะ ลูซี่ถึงตาเธอแล้วล่ะกินหนอนเลย เอาฉันจะกินมันแล้วนะ เคทฉันขอยืมเบ็ดตกปลาหน่อยได้มะ ฉันก็อยากลองตกปลาเหมือนกันนะ ฉันหวังว่าฉันจะจับอะไรเจ๋งๆได้ด้วยเยลลี่ถุงยักษ์นี่นะ เช่นเยลลี่ฉลามยังไงล่ะ หรือเธอจับเคทเจ้าเล่ห์ได้ เธอต้องจับตาดูเหยื่อของเธอให้ดีไม่อย่างนั้นอาจจะถูกขโมยได้นะ เออแล้วหนอนหายไปไหนแล้วล่ะ มันอยู่ที่ไหนกัน โอ้เคท เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ เอาหนอนของฉันคืนมานะ ถ้าเธอต้องการแบบนั้นแล้วก็ เอามาเดี๋ยวนี้ งั้นก็เอาไปเลยสิ โอ้เคทเธอไม่ละอายใจจริงๆเลยอ่ะ มันเต็มไปด้วยน้ำลายของเธอ แล้วตอนนี้ฉันจะไม่กินมันแล้วล่ะ โมนิก้าได้เวลากินหนอนแล้ว จริงๆก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ฉันไม่ต้องการตกปลาด้วย ฉันกินหนอนอร่อยๆแบบนี้ดีกว่า สาวๆมาอร่อยสุดจะบรรยายเลย ฉันจะกินให้หมดเลยล่ะ สิ่งที่สำคัญต้องใส่ลงไปในปากของเธอให้เยอะที่สุดจะได้ไม่มีใครมันขโมยได้อย่างแน่นอน โอ้อร่อยจังเลย โมนิก้าให้เราบ้างได้มะ ไม่ล่ะ ฉันจะไม่ให้เธอแตะต้องหนอนสุดวิเศษของฉันแน่นอน ลูซี่ เราต้องสอนบทเรียนให้ผู้หญิงคนโลภคนนี้นะ ซอสพริกเผ็ดๆจะช่วยเราได้ ใช่แล้วเป็นความคิดที่ดีมากเลย ฉันสงสัยจังว่าการกินรสเผ็ดจะเป็นยังไง ฉันคิดว่าโมนิก้าต้องชอบ เอาล่ะพร้อมแล้ว อร่อยจังเลย ฉันอยากกินอีกแล้วก็กินอีก โอ้ดีจัง แต่ดูเหมือนว่ามี อะไรแปลกๆทำไมมันเผ็ดจังเลยอ่ะ อ้ายเผ็ด แผนของเราได้ผล ตอนนี้โมนิก้าต้องจำบทเรียนนี้ไปตลอดชีวิตของเธอ การเป็นคนโลภนั้นไม่ดีเลย งั้นพวกเธอทำใช่ไหมเนี่ย เธอทำให้หนอนของฉันละลายไปหมดเลย ไม่ละอายใจอีกแล้วนะ เอาไปเลย ตอนนี้พวกเธอดูดีขึ้นมากเลยสีน้ำเงินเหมาะกับเธอนะ ฮ่าฮ่า พอ เออ เมื่อไหร่พวกเราจะได้ขนมนะ โอ้หมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้า เพราะอะไรฉันถึงได้อันเล็กกัน แต่ฉันได้อันใหญ่ ฉันได้มากกว่านั้นอีก ของพวกเธอเทียบไม่ได้เลย ใช่ เจ๋งหมากฝรั่ง จิลก็มาเธอได้อันเล็กเธอก็เริ่มก่อนละกัน แน่นอน ฉันยินดีเลย แม้ว่าของฉันจะเล็ก แต่มันก็อร่อยมาก แน่นอน ฉันว่าฉันจะกินฮับบ้าบับบ้าของฉันภายในครั้งเดียว อย่างนี้สิยิ่งอร่อยและเร็วด้วย ง่ายๆหวานหมู เออเออฉันคิดว่ามันติดคอเออช่วยด้วย นี่ดูหน่อยสิว่าถุยไปทางไหน ฉันคิดว่ามันติดคอฉันไปชั่วชีวิตแล้ว แมรี่ตาเธอแล้ว ในที่สุด เย้ ฉันได้หมากฝรั่งในอันเล็กๆเต็มไปหมดเลย และยังอร่อยด้วย ฉันคงต้องใช้เวลาในการกินมากหน่อย ใช่ แต่บางทีเธอไม่ควรจะกินมันครั้งเดียวนะ ใช่ เธอพูดถูก แต่ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ ก็มันอร่อยเกินห้ามใจ ดูนี่สิทุกคน ฉันกำลังจะเป่าลูกโป่งยักษ์ ดูสิว่ามันใหญ่ขนาดไหน ว้าว นั่นมันพาเธอไปดวงจันทร์ได้เลย บ๊ายบาย ดูสิ ฉันบินไปสูงมาก ฝูงกายังบินผ่านฉันเลย และวิวยังสวยสุดๆด้วย อ้า ฉันโดนนกโจมตี โอ้ไม่นะ นั่นมันเจ็บแน่ๆ ฉันกำลังบิน ว้าว นั่นมันสนุกมากเลย แอนดี้ เธอเหลือคนเดียวแล้ว เยี่ยม ว้าว นี่มันยอดไปเลย นี่คือหมากฝรั่งชิ้นใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย ใหญ่ที่สุดและอร่อยที่สุดด้วย ใช่ มันดูดีมากๆเลย ดูน่ากินสุดๆด้วย มันดูใหญ่แต่ฉันจะจัดการมันภายในไม่กี่วิ นี่มันจะต้องเป็นลูกโป่งลูกใหญ่แน่นอน ดูนี่นะ ว้าว เจ๋ง ใหญ่สุดๆเลยเออเธอรู้ไหมว่าลูกโป่งพวกนี้มันอ่อนไหวนะ มันสนุกดีนะ เหมือนนั่งรถเล่น
Awesome!
ฉันได้เยลลี่ลูกตาอันจิ๋วเดียวแต่พวกเธอได้อันใหญ่ ไม่แฟร์เลย สำหรับฉันมันแฟร์นะ ลูกตาสวยๆ เห็นด้วยโดยเฉพาะของฉัน เพราะมันคืออันใหญ่ที่สุด ทุกคนหยุดก่อน ฉันได้อะไรที่สุดงั้นฉันจะเริ่มก่อนละกัน ฉันมีส้อมพิเศษสำหรับมันด้วย ให้ตายเถอะมันลื่นเกินไป ต้องจับมันให้ได้ โห ฉันจับมันได้ง่ายเลย อืม มันอาจจะเล็ก แต่อร่อยสุดๆ แถมยังมีวุ้นสอดไส้ข้างในด้วย แย่จังที่ฉันได้แค่อันเดียว จิลเธอเริ่มเลย เย้ ฉันมีความสุขจัง และหิวมากด้วย ขนมลูกตาของฉันอันใหญ่กว่า ฉันไม่ต้องการแค่ส้อมแต่ฉันต้องการมีดด้วย วิธีที่จะทำให้ฉันกินมันได้ง่ายๆ แถมเร็วขึ้นด้วย อย่างที่ฉันคิดไว้ไม่ผิด เหมือนฝันเลย ฉันยังจำรสชาติของมันได้อยู่เลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว มันอร่อยจนไม่รู้จะพูดยังไง ใช่ และความเร็วของเธอก็น่าประทับใจมาก ก็มันไม่มีทางอื่นที่จะกินมันแล้ว ฉันจะกินให้เรียบเลย อุ๊ปส์โทษที กลิ่นมันเหม็นสุดๆ ฉันว่าเธอน่าจะหันไปทางอื่นนะ ยังดีที่ตอนนี้เป็นตาของฉันแล้ว และฉันต้องการส้อมคันใหญ่ๆเลย อันนี้มันหนักเกินไปนะ ใช่ ตามที่เห็นเลย แต่ถ้าจะให้ถือช้อนทั้งใหญ่และลื่นอีก ฉันคงต้องใช้แป้งช่วย นั่นจะช่วยให้มือของฉันไม่ลื่น นี่เป็นไงล่ะ ระวังนะ มีอะไรบางอย่างมาทางเธอ ระวัง โอ้ ฉันถือไม่ไหวแล้ว ขอบคุณส้อมคันใหญ่ ขอบคุณเจ้าตัวน้อยและตอนนี้ลูกตาเป็นของฉัน ไม่ใช่สักหน่อย เอามือออกไปนะ แม้จะไม่มีส้อมฉันก็ยังกินเยลลี่ลูกตาแสนอร่อยนี้ได้ พวกเธอพูดถูกมันอร่อยมาก ฉันไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เห็นไหมฉันเกือบจะกินมันหมดแล้ว ใช่แต่เราไม่ต้องดูมันหรอกเพราะเรารู้สึกได้ถึงขนมของเธอที่บินไปมาบางทีเธอควรจะกินให้มันระวังระวังหน่อยนะ ฉันทำไม่ได้เพราะมันดีมากๆจนฉันไม่นึกถึงเรื่องมารยาทเลย นี่มันคือไอศครีมที่เล็กที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย ฉันโชคดีขึ้นนิดนึง เธอเหรอฉันต่างหากคือผู้โชคดี ดูภูเขาไอศครีมของฉันก่อนสิมันมีเยอะมากๆแล้วก็อร่อยด้วย ฉันอยากได้แบบนั้น เธอรออะไรอยู่ล่ะถึงเวลากินแล้ว ก็จริงที่มันไม่มีเหตุผลที่ต้องรอแล้วเธอพูดถูกถึงเวลากินแล้วไอศครีมของฉันมันเล็กจนฉันกินมันหมดได้ภายในคำเดียวแค่โยนมันเข้าไป หรอเอาละลองดู โยนมันขึ้นไปแล้วค่อยรับนะ แบบนี้เลย ชาดา ว้าวมันได้ผลแค่เช็ดจมูกของเธอหน่อยเออใช่ขอบคุณ งื้อไอศครีมหมดแล้วตอนนี้ฉันก็ต้องกินแค่โคน เอ้าฉันกินหมดแล้วจิวตาเธอแล้ว เร็วเข้าจิว ฉันไม่อยากเล่นเกมอะไรกับไอศครีมของฉันฉันแค่ต้องการที่จะกินมันเดี๋ยวนี้ มันดีมากๆ เลอะเทอะสุดๆใช่ ดีงามมากอ้าทำไมมันมืดจัง ฉันสงสัยจังว่าเมื่อไหร่เธอจะรู้ตัว ไอศครีมติดอยู่บนแว่นตาของฉันนี่มันแย่แน่ๆฉันต้องการแว่นตาอันใหม่ ตอนนี้ฉันมองได้เห็นอีกแล้ว ฉันสามารถใช้โคนเอาไอศครีมออกจากแว่นตาได้ นี่มันเจ๋งไปเลย อันนี้ตาเธอจัดการแล้ว ในที่สุดฉันฝันถึงภูเขาไอศครีมแบบนี้มาทั้งชีวิตเลยฉันจะทำอะไรก็ได้กับพวกมัน ฉันจะบีบมันให้เละคามือก็ได้ถ้าต้องการและฉันจะกินมัน ไอศครีมนี่มันอร่อยสุดๆฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว พวกเธออยากรู้ไหมว่ารสชาติเป็นยังไง แต่มันก็มีเยอะมากเกินไปฉันรู้สึกเย็นจี๊ดถึงสมองตัวเธอกลายเป็นสีฟ้าแล้วบางทีเธอน่าจะพักนะ ไม่ฉันอยากไปให้ถึงฝั่งฝัน แต่เธอกำลังจะกลายเป็นน้ำแข็ง ไม่เป็นไร ว้าวเธอต้องหนาวมากแน่ๆเราต้องช่วยเขา ก็ได้ก็ได้มาทำให้เขาอุ่นกันเถอะ ช่วยฉันด้วยได้โปรดฉันไม่รู้สึกอะไรแล้ว ไม่ต้องห่วงเราจะเสร็จแล้ว ขอบคุณมากๆมันอร่อยสุดๆแต่มันก็เย็นจนเกินไป มาดูกันว่าเราได้อะไรในรอบนี้ เบอร์เกอร์เยี่ยมไปเลย ไม่สักนิดฉันไม่ได้เบอร์เกอร์ฉันได้แค่เศษขนมปัง แต่ของฉันไม่เลวเลย ไม่มีใครได้ดีไปกว่าของฉันหรอก ของพวกเธอเที่ยวไม่ติดสักนิด โดยเฉพาะของจิลฮ่าฮ่าฮ่า พวกเธอไม่ต้องมาซ้ำเติมฉันเลย ของฉันมันแทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำ อ๋อนึกออกแล้ว ชุดนักวิทยาศาสตร์และกล้องจุลทรรศน์นี่แหละจะช่วยฉันในสถานการณ์แบบนี้ น่าสนใจจังและยังดูเท่ด้วย ฉันจะใช้ครีมพิเศษขี้เบอร์เกอร์มาวางไว้ที่กล้องจุลทรรศน์ ว้าวตอนนี้ฉันก็เห็นมันแล้วมันเป็นเบอร์เกอร์จริงๆ มีทั้งเนื้อทั้งผักกาดและทุกอย่างเลย ยกเว้นมันดูเหมือนเศษขนมปังเมื่อไม่มีกล้องจุลทรรศน์ ฉันไม่รู้สึกถึงรสชาติอะไรเลย ฮ่าเบอร์เกอร์จิ๋ว นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ไม่ใช่สำหรับฉันเบอร์เกอร์ของฉันทั้งฉ่ำทั้งดูน่าอร่อย
Awesome!
ถึงมันจะมีกลิ่นไม่ค่อยดีแต่ฉันแก้มันได้ เพราะมันมีวัตถุดิบที่ทำให้กลิ่นแย่ยังไงล่ะฉันก็แค่เอามันออก เธอควรจะทำดีๆกว่านี้นะ เธอหมายความว่าไงนี่ไงล่ะทั้งตู้ของเรามีแต่ของพวกนี้ ใช่และตอนนี้พวกเราก็มีกลิ่นเหมือนมันด้วย โทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจนะ อืมอย่างนี้สิรสชาติดีขึ้นเยอะเลย อร่อยแน่นเต็มๆทุกคำ ฉันหวังว่าฉันจะได้กินบ้าง ฉันเดาว่าทุกคนก็ต้องอยากแน่นอน ใช่ มันดูดีมากเลยถ้าได้นี่คือมายากล แย่จังมันเกือบหายไปหมดแล้ว ฉันกินแบบนี้ตลอดไปได้เลย แมรี่ตาเธอแล้ว เบอร์เกอร์มันใหญ่สุดๆ ฉันรู้และทั้งหมดนี่คือของฉัน แปลกจัง ทำไมมันกัดได้ยากจัง แต่ฉันนึกวิธีดีๆออกแล้ว ไม่ นี่คงไม่ช่วยอะไร หมวกกันน็อกก็ไม่ช่วย นี่เพื่ออะไรกัน ไม่ นี่ก็ไม่ช่วย งั้นฉันใช้อะไรดีนะ ใช่เลย เลื่อยไฟฟ้าไง เออระวังนะ ฉันไม่ได้เป็นห่วงเธอ ฉันเป็นห่วงเบอร์เกอร์ของฉัน นี่แหละเครื่องมือที่เหมาะสม ตัดมันเข้าไปเลย แค่หนึ่งชิ้นของมันก็ใหญ่กว่าเบอร์เกอร์ของพวกเธอรวมกันเสียอีก อายอย พวกเราก็อยากลอง ฉันห้ามตัวเองไม่ได้แล้วเออออกไปนะ นี่มันของฉันนะพวกเธออ้าความโลภเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
Oops.